วันนี้จะมาทำเมนูข้าวผัดต้มยำกุ้ง อยากลองดูว่าข้าวผัดต้มยำกุ้งมันรสชาติเป็นยังไง พอทอดกุ้งเสร็จใช่ป่ะกูจะเอามันของมันมาทะลักใส่เข้าไปให้มันกลายเป็นสีแดงอันแสนจะอร่ามตาของมึงลงไปผัดต่อ อร่อยเท่าจะมีเว้ย อร่อยกว่าไม่มีแน่เพราะไม่มีใครทำอย่างนี้อ่ะ สวัสดีครับผมโน๊ต จ้าวสมุทรวันนี้กลับมาพบกับเมนูใหม่ที่สุดแสนจะยิ่งใหญ่และอลังการสำหรับ คนอื่น เฮ้ยกูยังโมไม่จบมึงตัดบทกูได้ไงเออพวกมึงแม่งไร้มารยาทความจริงเนี่ยกูเป็นคนไร้มารยาทมึงไม่ควรทำให้กูดูคนดูดี
ต่อต่อพี่ต่อต่อ เออ
กูไม่ได้อยากเป็นคนดูดีในสายตาคนอื่น วันนี้จะมาทำเมนูข้าวผัดต้มยำกุ้งแน่วันนี้ทำเมนูข้าวผัดต้มยำกุ้งเนื่องจากจากประสบการณ์แล้วรู้สึกว่าเออลูกค้าอยากอยากดูกูทำข้าวผัดไงเดี๋ยวกูผัดข้าวผัดให้แบบเบาๆเบาๆแต่อันเนี้ยคือมันเป็นเมนูแบบว่าคือต้มยำกุ้งกูก็อยากกินเนาะแล้วพอดีว่ากุ้งแม่น้ำเยอะอยากลองดูว่าข้าวผัดต้มยำกุ้งมันรสชาติเป็นยังไงลีลาความแพรวๆจะเป็นยังไงดูนี่สตาร์ทจากแรกต้องมีกุ้ง
อืม
กุ้งแม่น้ำเหมือนเดิมแล้วก็นี่ต้องมีข้าว ถ้ามึงถ้ามึงใส่จานสีขาวนะมึงอะโง่
ไม่ใช่ไม่ได้ใส่จริงๆมันต้องมันต้องตัดกับสีของข้าว
โง่ เอามึงรู้ไหมเหรอมันไม่ทำไอ้สัตว์เฮียมึงก็เป็นคนเตรียมกันนะเนี่ยแล้วโปรดิวเซอร์โอ๋งไม่อยู่เดี๋ยวก็มาด่ากูอีกว่าเฮียมึงแม่งไม่ได้
เขามีลูกแล้วไง
ปมมือไอ้โอ๋มีลูกแล้ว
อวยพรให้เขาหน่อย
ขอให้ลูกมันหล่อเหมือนกูและ
ไม่ไม่ใช่
นิสัยเหมือนกู
หล่อเหมือนเขาสิ
หล่อเหมือนกูดิ โง่เฮงเลย
เขาไง
โง่เฮงกูเออโง่เฮงกูเลยหล่อเหมือนกูออกมารับรอง อ่ะต่อเครื่องปรุงมีดูเลยครับมะนาวน้ำตาลเกลือพริกผักชีฝรั่งข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกแห้งแล้วก็น้ำมันพริกเผาน้ำปลาแล้วก็พริกเผากันแล้วก็มีลืมลืมมีคาร์เนชั่นคาร์เนชั่น
อันนี้ tie-in แล้วป่ะเนี่ยพี่
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกันอันนี้ให้เขาคนดีพี่ผู้ดีมีแต่ให้
อ๋ออ๋ออ๋อ เออ
เวลาหั่นเว้ยถ้าเกิดเราหั่นทำต้มยำใช่ป่ะมึงก็ต้องหั่นให้มันเฉียงหน่อยเว้ย
อืม
มึงรู้ไหมทำไม
ทำไมพี่
ถ้ามึงหั่นเป็นชิ้นเล็กๆกลมๆมาแล้วเกิดมันแตกมึงแดกเข้าไปมึงจะ
อ่า
เราแค่กินกับภาพไงความจริงเราไม่ต้องการหรอกเนาะคือตอนเราใส่ลงไปเนี่ยมึงจะดูนะเว้ยถ้ามันแตกเงี้ยมึงจะใส่มึงพยายามเอาใส่ที่มันไม่แตกเพราะมันมึงจะแดกไม่ได้ไงแล้วก็นี่ขา เอาขากูก็ต้องใหญ่ๆว่ะ รู้ไปทำไม
ทำไมพี่
ถ้าเล็กก็ติดฟันมึงไง มึงก็โง่ ไอ้เฟรมก็ไม่ค่อยคิดจะทำเหี้ยอะไรความจริงเฮ้ยอ่ะขึ้นตรงกลางอ่ะเด้เงินก็ติดฟันอีกอะเด้ เอาต่อไปก็ปอกกุ้งเหมือนเดิม เอาไว้
อันนี้กุ้งไซส์กี่ตัวโลครับพี่
อันนี้ประมาณห้าตัวโลนี่ก็โลหนึ่งโลหน่อยๆนึงกำลังดี นี่นะกุ้งมันอย่างนี้นะมันก็แกะเลย แกะง่ายๆกุ้งไม่ยากหรอกเราต้องเป็นกุ้งแม่น้ำมันจะมีมันบนหัวไง แต่คือคนอื่นทำยังไงไม่รู้แต่กูว่าลีลาของกูวันนี้น่าจะล้ำอยู่นะกูต้องเป็นคนที่มีลีลาล้ำโลกไหมมันจำเป็นนะ
อืม จำเป็นพี่จำเป็น
ต้องเอาออกนะเราถ้าไม่เอาออกก็จะเป็นเหมือนนั้นอะที่ทำอะแล้วเราก็แกะหัวมันด้วย นี่ไอ้เหี้ย
มัน
มัน
ทะลักไปแล้ว
โอ้โห
เนี่ยความช่วยของกูเนี่ยมันไม่เหมาะให้กูทำหรอกอาชีพเนี่ยไป
มันแตก
ทิ้งเจอในครัว
รู้เปล่าคนดูเขาชอบอะไรมากที่สุด
อะไร เพราะเจ้ากูถึงโดนน้ำมันไงสัตว์
ตอนนั้นที่ผมทำให้ให้โหวตอ่ะเขาบอกให้ผัดกับทอด
โอ้นี่กูทำให้เหมือนเลยทั้งทอดทั้งผัดกูบอกมึงให้เลยว่าวันนี้กูจะไม่โดนน้ำมัน ไปย้ายเลย เริ่มต้นการทำข้าวผัดต้มยำกุ้งมึงทำเอากุ้งไปทอดก่อนพอทอดกุ้งเสร็จใช่ป่ะกูจะเอามันของมันมาทะลักใส่เข้าไปให้มันกลายเป็นสีแดงอันแสนจะอร่ามตาของมึง รอสักครู่เดี๋ยวรู้ว่าเป็นไงมึงว่าวันนี้กูจะระเบิดไหม
นิดนึงนิดนึง
No nothing nothing เนี่ย
<laughs>
วันนี้ไม่มีทางที่น้ำมันจะกระเด็นใส่หน้ากูกูสัญญาด้วยเกียรติของลูกเสือสำรองแบบบอยสเกล เลี้ยงลูกค้า เริ่มต้นนะจ๊ะเอากุ้งที่แกะเรียบร้อยแล้วโอ้ใครแกะกุ้งเก่งจังเลยครับ วันนี้กูจะไม่ให้มันระเบิดกูสัญญาด้วยเกียรติลูกเสือสำรอง ถ้ามันระเบิดก็คือซวยกับ เป็นเส้นบางๆเหมือนเดิมอะนะ
ให้เตรียมก่อนไหม
no ไม่วันนี้กูมั่นใจ เดี๋ยวเราจะเริ่มมิกข้าวก่อนลืมไว้ไว้เรามิกข้าวกันดีกว่า อันนั้นนี่กูทำอะไรลงไปเนี่ยมึงดูดิ ไม่ก็ท่าไม่ต้องแล้วอีกทีอ่ะกูมีกระมังกูเยอะแยะ นี่รู้ไหมทำไมกูต้องผสมกับไอ้พริกเผาก่อน
ทำไมพี่
กูอยากผัดแบบรวดเร็วไงให้มันรวดถึง แล้วก็ ใส่เกลือไปประจำการนิดหน่อย นี่เวลาเราผัดลงไปใช่ป่ะ เราจะได้นิดนึงแบบสวยไปเลยทีเดียวตัวใครตัวมันนะไอ้สัส
เอาละเริ่มละ จะโดนไหมเอ่ย
นั่นไง
<laughs>
มาโอ้ย ไฟแรงเกิน อ่ะ ได้กุ้งมาแล้วเห็นป่ะ ได้กุ้งมาเห็นป่ะ นี่มึงดูไว้มึงดูมันมุกมันอยู่ในหัวใช่ป่ะเดี๋ยวเราเจาะมันมันให้มันทะลักไปเลยดีไหมเราทำมันเขาเรียกว่าโดนสไตล์ยูโรหัวมันใช่ไหม มึงเจาะเลย นี่เจาะมันมันออกมาเลย นี่ไง หัวใช่ไหมมึงก็เจาะมัน มันเป็นพุ่งอย่างนี้เลย แล้วเราผัดอีกทีนึงอ่ะ มันก็ทำให้ไอตัวมันมันอ่ะเออนี่หูกระจายมันกระจาย พี่เต๋ เอาขี้กุ้งออกจากหัว เดี๋ยวไม่ไม่สวยนะ นะเราต้องมาเป็นตัวนะจะได้ดูสวยเหมือนเดิมนะ
ได้
ใช่ป่ะใช่ป่ะกูทำถูกใช่ไหม
ถูกถูกถูก
support กูเลยนะ
ถูกครับผม
กูแค่กุ้งอย่างเดียวก็น่าจะอิ่มแล้วนะ
เยอะมาก
แน่ พี่เต๋แกมันสีดำออก เดี๋ยวพี่เต๋แกเราจะเริ่มกิจการ ทำข้าวผัดอย่างแรกต้องใส่ลงไปตัวนี้คืออะไร
น้ำมันพริกเผา
อ่าเพิ่มสีสันวัยรุ่นเลยถ้าวัยรุ่นอย่างเราไม่ทำอย่างนี้มันก็ไม่มีวัยรุ่นดีกับพี่อ่ะ ดังนั้นมันก็เริ่มใส่ ทำได้เอานี่ นี่นะ พริกขี้หนูนิดหน่อย มึงก็ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดนิดหน่อยไม่ต้องเยอะตะไคร้แค่นี้นี่มะกรูดแค่นี้อย่าใส่เยอะเดี๋ยวไม่อร่อย ใส่พริกนิดหน่อย อย่างนี้นะลงไปผัดต่อ ไฟไม่ต้องแรงไฟอ่อน นะ มึงก็เริ่มกิจการเลยใส่ข้าวลงไป ครับ ไปครับวัยรุ่น อืม
กลิ่น
กลิ่นแม่งต้มยำชัดๆ ดัง ใส่หน้าแบบขนมเส้น ก็มันนะก็มันอย่างนี้มันเป็นต้มยำจากนั้นมึงก็ต้องเติม และมะนาว หวาน เดือน ปีน้ำตาลหวานมากุ้งมา ตอนนี้กุ้งแก่อะมันออกแล้ว มึงก็ใส่นี้ลงไป ใส่นี้ลงไปเสร็จแล้วมึงก็ใส่ลูกโดดลงไปครับนี่ ไปเริ่มผัดต่อ แม่กระโดดไม่ไหวไว้หนัก ทีนี้ก็ผัดต้มยำแบบมันกุ้งแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อร่อยเท่าจะมีเว้ย อร่อยกว่าไม่มีแน่เพราะไม่มีใครทำไอ้เหี้ย เรียบร้อยจ้าข้าวผัดต้มยำ มึงก็จะอะไรกันผิดว่า
โอ้ควันแบบ
กูบอกเลยนะถ้าแดกหมดนี่นะแชมป์โลกนะงานแชมป์โลกแดกถูกต้องเข้ามาแล้วนะ เพราะว่าเยอะชิบหายดูดิ บอกเลยว่าเคล็ดลับแม่งอยู่ที่อะไรมึงต้องมาเข้าไปให้เป็นมึงทำไงไปดูคลิปเก่ากูง่ายสุดเอามาดู พี่ขี้หนูหน่อยจ้ะ เม็ดเล็กไม่ต้องตำหยิบมาเลย
อืม
บอกเลยว่าแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจ ลุยเสิร์ฟ ผมไม่ได้แจกโต๊ะคุณผมต้องเลือกแจกโต๊ะก่อน โต๊ะนี้ ขออนุญาตถ่ายได้ไหมครับ
ค่ะ
เอามาฝาก ข้าวผัดต้มยำกุ้ง ยิ่งใหญ่อลังการอลันดวนนะ ยินดีเลยค่ะไม่อร่อยไม่อร่อยบอกกล้องนะเดี๋ยวผมไม่อยู่เดี๋ยวผมอยู่เดี๋ยวเขามันไม่มีความจริง <laughs> อันนี้มันที่หัวเป็นรูๆนี่ไม่ต้องแปลกใจนะที่ผมถลกมันลงไปในข้าวให้ข้าวมันมีแบบมันกุ้งผสมกับข้าวผัดเอาถ้วยมาหน่อยพี่ชัน
ค่ะ
ผมรู้เลย ไม่ต้องห่วง
ลองกินยังคะ ชอบ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงปลอดภัย
กุ้งตัวใหญ่มาก อร่อยค่ะหวานมากเลยค่ะกุ้ง ข้าวก็อร่อยค่ะ
อืม
อร่อย แสดงว่าในข้าวมีมันกุ้งด้วย
ใช่ครับ
อร่อยมากค่ะ อร่อยอร่อย อร่อยมากค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมเออ TikTok กดให้กูด้วยทำยังมึง
กดจนแบบไม่รู้จะกดอะไรแล้ว
<laughs> อย่าลืมนะเว้ยเดี๋ยวพี่มา see you อาทิตย์หน้าไปตกปลาเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวพาไปตกปลานะจ๊ะเชียร์กัน